ที่ป่าหิมพานต์มีต้นไม้ชนิดพิเศษออกลูกเป็นหญิงสาว เมื่อผลใกล้สุกจะมีกลิ่นหอมฟุ้งไปไกล พวกฤาษีกินนรวิทยาธร คนธรรพ์ทั้งหลาย พอได้กลิ่นก็จะพากันมาออที่โคนต้น รอให้ผลสุกเพื่อที่จะเด็ดไปเป็นภรรยา คนที่ห่อได้ก็จะห่อขึ้นไปเก็บ คนที่ห่อไม่ได้ก็จะใช้ไม้สอยหรือปีนขึ้นไป พอเก็บมาแล้วก็จะนำไปยังที่อยู่ของตนดูแลอย่างดี รักษาอย่างดี ระวังอย่างดีกลัวคนอื่นจะมาแย่งไป ส่วนผลที่ยังไม่สุกจะมีลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงนั่งคูขาอยู่ คล้ายๆนั่งขัดสมาธิ ถ้าเด็ดออกมาก่อนก็จะเป็นเช่นนั้นไปตลอด เดินไม่ได้ กลายเป็นเพียงหญิงพิการง่อยเปี้ยที่ต้องคอยให้อุ้มตลอด เลยไม่มีใครเด็ดก่อนถึงเวลาเลย รอให้ผลสุกก่อนทั้งนั้น เพราะใครก็อยากได้สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองทั้งนั้น มักกีผลก็เหมือนกัน ที่ไม่เด็ดตัวเองออกมาก่อนถึงเวลา เพราะอยากเป็นคนที่สง่างามและก็อยู่ในจุดที่สง่างาม มักกีผลที่สุกเต็มที่แล้วจะกลายเป็นหญิงงาม ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงมีหุ่นที่ชวนฝัน มีกลิ่นกายที่หอมอ่อนๆคล้ายๆไม้หอม มีคนเคยบอกว่ามักกีผลก็คือนางฟ้านางหนึ่งที่ถูกส่งลงมาเกิดเพื่อชดใช้กรรม จะมีความงามตามบุญและวาสนาของตนค่ะ ถ้าเปรียบเทียบมักกีผลที่สุกเต็มที่แล้วในสมัยนี้คงจะเหมือนกับคนที่ได้รับการอบรม ฝึกฝนตัวเองมาอย่างดี ขัดเกลาตัวเองมาอย่างดี จนถึงขั้นรักตัวเอง เคารพตัวเอง ศรัทธาในตนเอง จนทำให้พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีๆได้ค่ะ